ของกิ๋นเมืองเหนือบ้านเฮาครับผม โอ้ย จะปามากิ๋นข้าวแลงกับยำไก่ใส่หัวปี๋ มันตึงคือตึงเหมาะแต๊ๆ ป้อแม่ปี้น้องเหย อย่างคือครับป้อแม่ปี้น้อง ถ้าใผมาหันคลิปนี้ต๋อนดึกต๋อนเดินนี่ โอก็ขอสุมาอภัยตวยเน่อครับ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> มันตึงคือแต๊ๆ นะครับ ต๊องน้อยตึงลั่นโบ้นะครับ นะ หันมาดึกมาเดินนี่นะ นะครับ เนื้อไก่โอฉีกมาแล้วนะครับ ฉีกหัวปี๋ ใส่น้ำต้มไก่ลงไป ใส่ผงชูรส รสดี เกลือหื้อหน้อยนะครับ แล้วก็พริกลาบของอ้ายโอนะครับ ครัวเมืองเหนือ แค่เปิดโลกก็เปลี่ยนนะครับ หอมใบหอมเหง้ากับพริกลาบของอ้ายโอเนี่ยนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง บ่ว่าจะเอาลาบ เอาซ่า เอายำนะครับเนาะ ได้หมดนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง มันตึงคือตึงเหมาะเมนูเมืองเหนือของเฮาครับ ยำไก่ใส่หัวปี๋ครับผม ปรุงรสอะหยังเรียบร้อยแล้ว อ้ายโอก็จะเอามาโซ่น้ำมันเนาะ นะครับ โซ่หื้อมันหอมนะครับ เฮาคั่วหอมขาว หรือว่าเจียวหอมขาวหื้อมันเหลืองเหียหน่อยนะครับเนาะ มันจะได้หอมๆ เหมาะๆ ครับ ป้อแม่ปี้น้อง ปะโต หอมไปเจ็ดปันแปดปัน หอมใบหอมเหง้าครับ ป้อแม่ปี้น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กระเทียมเฮาเหลืองแล้ว เฮาก็จะเอายำไก่ตี้เฮาปรุงไว้นะครับ กับพริกลาบเฮาเนี่ย เอาไปโซ่กับน้ำมันครับ ป้อแม่ปี้น้อง ปะโต ต๋อนโซ่นี่ซ้ำคือครับ ซ้ำหอม หอมแต๊หอมว่าครับ มันตึงต๊องลั่นโบ้โบ้โบ้ครับ ป้อแม่ปี้น้อง มันตึงอยากกิ๋นข้าวขนาด อยากกิ๋นข้าวแต๊ๆ นะครับ ปะโต หลังจากเฮานี่เรียบร้อย เฮาก็จะใส่ผักไผ่หอมด่วนนะครับเนาะ ผักไผ่หอมด่วนนะครับ แล้วก็จะใส่ผักป้อมใบหอมนะครับเนาะ มันตึงหอมตึงเหมาะแต๊ๆ ดก โอ้ย ผ่อจิ๊นไก่ของอ้ายโอลอ ปะโต สุดยอดครับ ป้อแม่ปี้น้อง คืออย่างคือนะครับ ตี้มีติดครัวไว้นะครับ พริกลาบครัวเมืองเหนือของอ้ายโอนะครับ โอ้โห ผ่อน้ำแก๋งลอครับ เข้มข้นขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ป้อมเสิร์ฟแล้วครับผม อยากกิ๋นข้าวละ ตักใส่ถ้วย ตักใส่จาน เอาน้ำแก๋งราดเข้าไปครับ โรยหน้าด้วยผักป้อมใบหอมเหียหน้อย ปะโตโต อย่างคือเต๋มถ้วยจะมะครับ ป้อแม่ปี้น้อง เต๋มถ้วยนี่หยังครับอ้ายโอ หัวปี๋ก็ว่าไก่ครับ มันต้องอยู่ตวยกั๋นนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง ปะโต ขอกิ๋นเหนือๆ เมืองๆ บ้านเฮาครับ มันตึงคือแต๊ๆ ครับ ใผอยากได้พริกลาบของอ้ายโอก็กดสั่งอ้ายโอในไลน์เลยนะครับ เดี๋ยวอ้ายโอวางไลน์ไว้หื้อเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ สั่งในช่องทางไลน์ได้เลย นี่ข้าวเนื้อ ข้าวจ้ำครับ ป้อแม่ปี้น้อง จ๊อนกั๋นล็อกเอาเน่อครับเนาะ มันตึงเหมาะ มันตึงคือ มันตึงลำ ดูผ่อน้ำแก๋งของอ้ายโอแล้วก็ ป๊าด เข้มข้นแต๊ๆ มันตึงเหมาะ มันตึงหอม มันตึงสุดยอดครับ ป้อแม่ปี้น้อง มันตึงคือแต๊ๆ ครับ ป้อแม่ปี้น้อง ปะโต ขอกิ๋นเหนือๆ เมืองๆ บ้านเฮาครับ ยำไก่ใส่หัวปี๋นะครับ บ่ว่าจะอยู่ตี้ไหนนะครับ ถ้าสนใจ๋นะครับ พริกลาบของอ้ายโอครัวเมืองเหนือนะครับ ตั๊กไลน์อ้ายโอมาได้เลยนะครับ มีติดครัวไว้ รับรองบ่ผิดหวังนะครับ บ่ว่าจะซ่า จะยำนะครับ จะลาบนะครับ ได้หมดครับ ป้อแม่ปี้น้อง